1 วันครับกับน้าแจ่ม AZC Original วันนี้จัดมานะครับ สาย Honda FE ชุดเล็กชุดใหญ่ FK ชุดเล็กชุดใหญ่ ยาริส ATIV ทั้งเทอร์โบ ทั้งแต่งเต็มนะครับ แล้วก็ยังมี FC เซ็ตเทอร์โบอีก Jazz GK เทอร์โบมีอีก แล้วก็รถไฟฟ้านะครับ Tesla Lumin วันนี้มี Mazda วันนี้มีส่วนงานทำสีตัวถังนะครับโหวันนี้มี Subaru ด้วย แล้วก็งาน wrap งานฟิล์มมีครบนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ดูให้จบนะฮะแต่ก่อนอื่นครับ กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กด repost ให้ด้วย ไปชมกันเลยไม่ต้องเสียเวลา เชิญ เริ่มกันแต่คันแรกครับ งานถนัดครับ FE ป้ายแดง Minor Change จัดล้อ Wake Wheel สตัดปรับเกลียว Head Drive S Spec ตัวปรับ camber หลังตัวเนี้ย 5,500 พร้อมติดตั้งตั้งศูนย์นะบอกก่อนนะครับ ล้อก็เป็นงาน flow forming อยู่แล้ว ยางเป็นตัวโปรโมชั่นจะหมดแล้วนะครับ GT จะหมดแล้วนะ จัดทรงออกมาหล่อๆแบบนี้เนี่ยง่ายๆเลย ยังไม่ได้ใส่ชุดแต่งเลยก็หล่อแล้วนะครับ นี่ล้อหลังไม่แบะนะฮะ ขับไปก็ไม่ต้องกลัวกินยางนะครับ และที่สำคัญ Head Drive S Spec เซ็ตกันแบบนุ่มนวลหล่อๆแบบนี้ไปกับสาย Honda คันนี้ service ด้วยท่อด้วยสตัดด้วยนะครับ ท่อก็ AZC Muffler 4,000 กว่ารู้ราคากันอยู่แล้วนะครับ ล้อเลือกเป็นลาย SSR Type C พร้อมยางราคาโปรโมชั่นนะครับอ่ะบอกราคาไปเลยนะครับ 21,000นะครับ จัดทรงสวยๆ ขับนุ่มๆนะครับ ไม่ต้องเตี้ยมากแต่ขับไปหล่อๆ ก็แบบนี้เลยนะครับ สงประพาดอนเมือง ฟังเสียงท่อฮะ ต้องฟังครับ อ่ะยังอยู่กับเสียงท่อนะ อีกหนึ่งคันกับ Civic ออกกลางครับ ฟังเสียงกันเลยครับ ปลายไทเทเนียมแท้นะฮะ แบบนี้หล่อเลย เอาละเปลี่ยนค่ายกันบ้างครับ นี่มาโตโยต้ากันบ้างพี่โตนะฮะเอทีฟมาเรื่อยๆนะครับที่นี่ล้อยางสตัดปรับเกลียวนะครับ ส่วนใหญ่เอทีฟชอบใส่ล้อ 17 นะครับ เน้นหล่อเน้นจัดทรงก็สวยๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าช่วงล่างขับหนึบกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เอากลับมาที่ Honda บ้างคันนี้มาเติมของนะ สตัดปรับเกลียวนะครับ Silver Neo Max Prime Brake AP Racing นะครับ แล้วก็แผ่นใต้ท้องซิ่ง Rock Guard แล้วก็ได้เลิกเปลี่ยนยางพอดีครับ ยังคงเป็นยางตัวราคาโปรนะ GTS2 จัดทรงโหดๆแบบนี้ต้องบอกนะครับ สตัดปรับเกลียว JW เนี่ย ใครสายมุด ใครสายซิ่ง ต้องตัวนี้เลยนะครับ 19,500 นะฮะ นี่แล้วก็มาย้ายกันไปย้ายกันมามารถไฟฟ้าบ้าง คันนี้ก็มาเติมของกับเรานะครับนะ ก็จัดล้อพร้อมยางไป ราคาเร้าใจ
พี่แต่ ไอเนี้ยทำเสร็จมันไม่ได้ใส่
หางหลังนะครับ นี่เป็นยังไง เรียบร้อยโคตรหล่อนะครับ แต่คุยไปคุยมาเมียบอกหางหลังไว้ก่อน งบไม่พอก็ออกไปแค่นี้นะฮะอ้าวต่อมารถไฟฟ้า โหล้อลายนี้ขายดีจริงๆ Roll Deform โหดมากนะครับ เรียกว่าแม่งจะเป็น signature ของร้านเราอยู่แล้วนะครับ ล้อลายนี้จับคู่ยาง GTS2 อีกเช่นกันนะครับ นี่แล้วดูฮะ เป็นไง สาย clean โคตรหล่อนะครับนะ ติดอย่างเดียว ติดอย่างเดียว อย่าลืมกลับมาโหลดด้วยนะครับ คันนี้มาจัดทรงใส่ strut กับผมหน่อยนะครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องงาน strut ปรับเกลียวกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่า Mazda AZC ไม่ทำนี่ ช่วงนี้ Mazda มาต่อเนื่อง จัดไปครับ H d I S Spec สวยหล่อนุ่มหนึบนะครับ ต้องตัวนี้เลยเป็นไงโอ้โหทรงได้วะทรงได้วะอ่ะยังไม่หมดโตโยต้าคันนี้ เป็นไงล่ะ มาอีกแล้ว AZC Turbo ใครอยากดูนะครับ A-T Turbo วิ่งยังไงนะ ทักหลังไมค์มานะครับ บ้านเขียวผมลงไว้ให้ ทักเข้ามาเดี๋ยวส่งคลิปเต็มๆให้ เพราะว่าลงตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะผิดกฎนะครับนะอ่ะงานเทอร์โบต่ออีกกับ FC 1.8 AZC Turbo นะครับ คันนี้ก็เรียกว่าไล่ข้างเทอร์โบส่งงานก็สเต็ป 200 ถึง 225 แรงม้าสำหรับไส้เดิมนะครับ ปลอดภัยใช้งานได้จริงนะ ผมบอกเลยนะสำหรับงาน AZC Turbo แล้วก็รุ่นถนัดนะครับกับ Jazz GK AZC Turbo ออกทุกวันอย่าลืมนะครับ 3 วันจบนัดได้เลยนะ นัดได้เลยที่เหลือก็นี่งานไล่ข้างนะครับ อย่าลืมเปิด 10โมงครึ่ง ปิด 4 ทุ่มนะครับ คุณจะมาใส่ไล่คงไล่ข้างแบบนี้เข้ามาได้เลยนะครับ ชุดอินเตอร์เนี่ย อันนี้บอกเลยควรใส่ชุดออยเกียร์นะครับ แล้วส่วนงานซ่อมงาน service นะ เข้ามาได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนไดชงไดชาร์จเปลี่ยนผ้าแบตคือ service อ่ะ คนไม่รู้ว่าที่เนี่ยรับงาน service ด้วยนะ เข้ามาได้เลย กล้องหน้ารถก็มีอ่ะ ร้านอะไรมีทุกอย่าง ก็ตัวนี้แพงหน่อยแต่จบนะครับไอโรสกล่องแดงแรงจุงราคาเดิม1,290หม้อน้ำทรงหม้อน้ำซิ่ง เปลี่ยนถ่ายของเหลว มาได้ทั้งวันบอกแล้วนะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ 10โมงครึ่งจนถึง4ทุ่ม งานเล็กงานใหญ่นะครับ ใส่ลมยางกูก็ทำนะฮะ เข้ามาได้เลยนะครับนะทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ที่นี่ไม่มีวันหยุดนะฮะมาแล้วก็จะนั่งอุ้ยอุ้ย ขาวชั่ว นะฮะมาแล้วก็จะนั่งรอลูกค้าก็มาเลยเมื่อกี้น้องผมนะเดี๋ยวจะหาผมแซวนะครับนะก็มาได้เลยนะครับ รู้จักไม่รู้จักขนมมีให้กิน กาแฟมีให้ทาน แอร์ไม่เย็นเดินเข้ามาบอกข้างในนะครับ เดี๋ยวเอาพัดลมไปตั้งให้นะฮะนะครับมาดูกันเรื่องของงาน car detailing บ้าง wrap สี wrap ใสนะครับ เคลือบแก้วเซรามิกอย่างคันนี้เต็มระบบ 8 ขั้นตอนนะครับ ลบรอยลบผิวส้มให้เรียบร้อย ศูนย์พ่นมาเป็นผิวส้ม เราปรับให้จนเรียบเงาเป็นกระจกแบบนี้ก่อนที่จะเริ่มในการลงมือเคลือบแก้วนะครับนะระบบเรามีทั้งทา มีทั้งพ่นนะครับ จบออกมาใสแบบนี้ไม่ต้องแต่งภาพนะครับ บอกเลยว่าอันนี้เรียวๆ ชัดๆ ภาพไม่ได้แต่งนะครับอ่ะนี่ผมให้ดูเลย สีดำเนี่ยมันสุดอยู่แล้วนะครับ ทุกมุมนะครับ แล้วก็แพ็กเกจตามที่ลูกค้าเลือกเลย 1 ปี 2 ปี 3 ปี ติดต่อได้เลยนะครับ บอกเลยว่าเนี้ยบ สุดๆนะครับ ใสจริงๆนะอ่ะอย่างเงี้ยคันเนี้ยเก็บสีกับเราเรียบร้อยนะครับ ก็มาติดฟิล์ม งานฟิล์มผมรับแค่วันละ 2 คันนะ นัดหมายได้ในบ้านเขียวนะครับ รับแค่วันละ 2 คันเท่านั้นนะครับ เซรามิกฟิล์มแท้ๆนะครับเป็นไงสีสวยๆ มองเคลียร์ๆอ้าวมาลุยกันต่อนะครับ รอบเย็นรอบค่ำวันนี้ก็ชุดแต่งรอบคันนะครับ HRV นะครับ แล้วก็ตัววัดลมยางตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ ราคาจะสูงหน่อย แต่ค่อนข้างแม่นยำและก็สวยนะครับ อันนี้บอกเลย ติดตั้งชุดแต่งก็จะออกมาหล่อแบบนี้นะครับ ก็จะออกมาหล่อๆ clean ๆเรียบๆแบบนี้นะครับนะ เรียกว่าครบอะทั้งงานซิ่ง งาน car detailing ครบหมดนะครับ ดูฮะ เอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครแน่นอนกับชุดแต่งรอบคัน AZC Original นะครับ ยังไม่หมดนะค่ำแล้วก็ยังไม่หมดอ้าวจัดชุดเต็มอีก ล้อสตับปรับเกลียวนะครับ Head Drive S Spec อ่ะเบรก Brembo แท้ อันนี้แท้นะครับ แท้ตรงรุ่นของใหม่แกะกล่อง ราคาบอกเลยว่าเร้าใจนะครับ แล้ว warranty ตลอดอายุการใช้งานเห็นไหมครับ เสร็จออกมาจัดทรงหล่อๆ แบบนี้ รถสวยๆ เบรกดีๆ ต้องมีนะครับแหมมันเด่นจริงๆ แล้วสีนี้กำลังฮิต ย้ำอีกทีนะฮะ คันนี้แท้เต็มระบบนะครับ เรื่องเบรกมาเรื่อยๆอ่ะตัวนี้ขายดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะ ครบชุด 9040 จาน 355 ไฮคาร์บอน อุปกรณ์ครบชุดแบบนี้ 36,000นะครับ ผมขายราคานี้นะ ร้านไหนขายถูกกว่านี้ช่างแม่มันนะครับ ที่นี่ขายราคานี้การันตีว่างานดีกว่าแน่นอนนะครับ ครบ แล้วคันนี้เขาไม่ได้มาแค่ใส่เบรกนะ แปลงนงแปลงหน้าเก็บสี ลิ้นนงลิ้นหน้าคาร์บอน ครบหล่อที่เดียวจบ นี่ดู อย่าลืมนะครับ งานที่นี่มีรับประกัน แล้วก็ต้องปิดท้ายด้วยงานสีทุกคลิปนะครับวันนี้มีออก 2 คันนะ 86 คันนี้ อุ้ย 86 หรือ BRZ วะเนี่ย งงเลยเนี่ย คันนี้ BRZ สิ สีแบบนี้ต้อง BRZ สินะครับ เก็บสีรอบคันนะอะอย่างกับป้ายแดง แล้วไม่รู้เป็นยังไงซูบารุมาพร้อมกัน คันนี้เปลี่ยนสีนะครับ ลูกค้าจิ้มสีมาเลยว่า เจอสีนี้มาที่ต่างประเทศนะทำได้ไหม ไม่ใช่ปัญหาครับ แล้วบอกเลยว่าราคาเร้าใจงานสีนะครับ นัดคิวได้เลยนะ เดือนนี้นะครับ ไปจนถึงสิ้นปี รวดเร็วมากๆนะครับ จัดเลย ฟังกันเหนื่อยไหมครับ ผมคนพูดยังเหนื่อยเลย ก็ยังไงฝากด้วยนะครับ มาง่ายๆ ขึ้นทางด่วนลงด่านศรีสมานนะครับ ลงด่านชื่อศรีสมานเลี้ยวขวา เจอเลย AZC Original นะครับ ใครติดต่อลำบากก็อย่าลืมทักมาในบ้านเขียว ใครสงสัยอยากฟังอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ ผมตอบด้วยตัวเองทุกคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมนะ กด repost ให้ด้วย ไปก่อนครับ สวัสดีครับ